สวัสดีเด้อ สวัสดีพ่อสุผู้สุคนที่เข้ามาชมคลิปของป้าเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดอันไม้กวาดให้พี่น้องเบิ่งหลายมื้อแล้วเนาะ เดี๋ยวอีหมา ป้ากับอีหมาเฮ็ดไม้กวาด แล้วก็อีโค้ง แล้วก็อีให้เสียกมันขยับเข้ากัน ให้มันถี่ๆ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปของป้าเด้อจ้า เดี๋ยวมื้อนี้เตรียมอันแปงด้ามก่อนเนาะ ป้าแปงด้ามก่อนเด้อ เอาด้ามแช่ไว้ แปงจักหน่อยกัน ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบใจ และก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าหลนคนขยันเนาะค่ะเนาะ <laughs> มื้อนี้ป้าก็อีมาเฮ็ดคลิป อันเฮ็ดแล้วก็ขยับวิธีการดึงให้มันโค้ง ให้มันบ่ห่าง ให้เสียกบ่ห่างให้เบิ่ง ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ แล้วก็สวยๆ มาก็อีไปส่งเสียกเนาะ ส่งเสียกให้อัน FC ที่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเสลภูมิ มื้อหั้นโทรมา อยากได้เสียกนำป้า ว่าเอาไปเทื่อนึงแล้วเบิดแล้ว เอาไปม้วนหนึ่ง <laughs> เฮ็ดเบิดแล้ว แล้วอยากได้ใหม่ว่าซั่น ก็เลยโทรมาสั่งเนาะ ป้าก็สั่งเขาเอามาให้แล้ว เดี๋ยวป้าอีส่งไปให้เด้อ สวยๆ ก่อน ให้ร้านแฟกเขาเคลียร์ของแล้วก่อน ถ้าเฮาไปแต่เช้าหลาย อันร้านแฟกเขายังเคลียร์ของบ่แล้ว แล้วมันวุ่นวาย มันยุ่งเนาะ เราต้องไปสิสวยๆ เด้ จัก 4-5 โมงพุ้นเนาะ 4 โมง 5 โมงไป เฮาจั่งขึ้น เฮาจั่งไปเนาะ ส่งไปให้เด้อ โอ้ พอดีมันเป็น พอดีปมอันความกับข้อ ความกับข้อแล้วแข็งได้ไหมอันนี้ คันบ่เอาซ้ำเสียดายมันเนาะ หาไม้ยาก เมื่อวานนี้ป้าไปตัดด้าม มันเป็นบดๆ มืดๆ บ่มีแสงแดด ก็เดินไปตัดด้าม <laughs> พอออกจากบ้านไปแล้วก็แดดออก ฮ้อนฮ้อน ไปเอามาแล้วก็มาตัดไว้แล้ว มันก็เฮ็ดให้มันอ่อนๆ เนาะ อันที่ว่ามันบ่โค้งก็สำคัญอยู่ที่เฮ็ดอันแปงด้าม บักด้ามนี่เด้อค่ะเด้อ ถ้าเฮาเฮ็ดบ่อ่อน มันก็บ่ค่อยโค้งเนาะ มันสำคัญอยู่ตรงที่เฮาเฮ็ดด้ามนี่คือกันเนาะ โอ้ย มีดก็บ่คม มีดบ่ได้ลับได้ฝน ผ่ามาซะนี่ ผ่ามาให้มันยาวๆ ลงซะนี่ แล้วบ่ต้องดึงให้มันโซ้ยออกจากกัน จักให้มันอ่อนๆ คือยังว่าเฮา คือเฮาจักตอกนะคะ แล้วก็จักไปเรื่อยๆ จนนะมันอ่อนพุ้นเนี่ย จนเฮาเล่เบิ่งซะนี่ให้มันอ่อนๆ พุ้นเนี่ยเนาะค่ะเนาะ <laughs> โอ้ย ป้า หนาวเนาะ เช้าๆ มาอากาศเย็น ก็เลยนุ่งสูงๆ สังสาเด้ <laughs> สวยมาก็แก้ฟาดออก แต่เช้าก็หนาว นี่แดดออกแล้ว มื้อนี้มีแดดแล้ว ไปส่งของมาแล้วป้าก็จะตีแคม แล้วก็ลิเอามาไว้เฮ็ดอีก เมื่อวานนี้ก็ลิมาได้หน่อยนึงเนาะ ลิแคมมาไว้หน่อยนึงละ พอที่เฮ็ดได้จักสองสามด้ามอยู่ ลูกค้าที่สั่งมาก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดบ่ทัน เฮ็ดให้บ่ทัน ใจเย็นๆ เด้อค่ะเด้อ อยากได้ของดีๆ ก็ใจเย็น คันอีซื้อของคนอื่นมาให้ก็ย้านบ่ถูกใจเนาะ ย้านเสียลูกค้าเนาะ คันเอาของคนอื่นมาให้อะ ไป เดี๋ยวเราก็ไปกันเลย อุ๊ย เชือกมีอยู่พุ้นแล้วเนาะ เชือกตัดไปไว้แล้ว <laughs> อันนี้ก็อีได้เอาไปส่งเขา บ่ทันได้พอมัดก็อีเอา ผู้แม่ค้าก็ได้ เพราะว่าร้านเขาเบิด บ่มีอันส่ง อันนั้นก็เมื่อวันที่ 2 หรือวันที่ 2 ที่ 3 นี่คนก็อีมาเอา เอี่ยว 10 มัดหั้นบ่ได้ 10 มัด 15 มัด บ่มีแคมเนาะ บ่มีแดดตาก บ่มีแดดตาก ป้าก็เลยบ่ได้เฮ็ด อันใดเท่าใดก็เอาไปเท่านั้นก่อนเอาเนาะ มาเริ่มเฮ็ดกันเลยเนาะค่ะเนาะ โอ้ย เจ็บคอ ขอโทษเด้อที่เสียงบ่ดีปานใด <coughs> เจ็บคอเป็นหวัด เป็นหวัดเป็นไอ จับไว้จักหน่อยก่อน เดี๋ยวอีบ่พอดาม ป้าก็อีมานั่งจับ ถ้ามีอันสั้นเฮาก็เอาอันยาวมาใส่แด่เนาะ มันยังอีคือยาวดีเนาะ โอ้ แดดก็ส่อง แดดก็ยังกำลังส่องบ้านอยู่ ตะกี้บดอึมครึม เอาอันยาวมาผสมอันสั้นโอบไว้ข้างนอกเด้อค่ะเด้อ มันยังอีดูงามดูหนาเนาะ ถ้าเอาแต่อันยาวๆ ใส่แล้ว บ้งหัดหั้นมันอีกิ่ว อีส่องเห็นเนาะ เอาแต่อันยาวใส่แล้วโคนมันบ่ดก โคนมันบ่ใหญ่ นี่เฮาเฮ็ดอันปลายมันนี้ ให้มันยาวๆ กว่าหมู่ไว้ได้ แต่ว่าเบิ่งให้มันซี่ลำดิดกันดีๆ เป็นซะนี่เนาะ ได้แค่ไม้มาน้อยนึง วานนี้ป้าไปตี ไปเอาด้ามมาแล้ว ตีได้กำนึงใหญ่ๆ แล้วก็ลิ เลาะเอามา พอได้เฮ็ดจักสองสามด้าม <laughs> ก่อนอื่นต้องใส่ถุงมือก่อน <laughs> มือกิ่วเบิดอันข้างมือนี้นะ เพราะว่าเราดึงประจำเนาะ เฮ็ดอยู่ตลอดปี ข้างมือด้านเบิด ข้างนิ้วด้านเบิด เซาก็บ่ได้เนาะ มันเป็นรายได้ มันเป็นงานอดิเรก แล้วก็มีรายได้ พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะค่ะ อยู่ซื่อๆ หลานไปโรงเรียนแล้วเราก็มานั่งเฮ็ดไม้กวาดขาย <laughs> สร้างรายได้ให้กับตนเอง ดีกว่าไปขอลูกขอหลาน ขอลูกขอเต้าเนาะ ลูกก็มีงานทำกันเบิดแล้ว ป้าก็เฮ็ดไม้กวาดนี่แหละ ลูกไปเรียนหนังสือ เราก็เฮ็ดไม้กวาดนี่ขายส่งให้ลูกแด่ กู้ทุนแด่ ก็บ่มีอาชีพหยังเนาะ เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนก็ลองเฮ็ดมาเบิ่งเบิดแล้ว ขาดทุน เฮ็ดการเกษตรก็ได้ ป้าอีมาก่อให้เบิ่งแล้วเด้อค่ะเด้อ ป้าก่อให้เบิ่งอะ เห็นบ่น้อ บ่มีผู้อันจับกล้องให้เด้อ ขอโทษหลายๆ ป้าก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะ <laughs> ผู้ที่เข้ามาเบิ่ง อยากเบิ่งว่ามันอันเฮ็ดแล้วมันห่างมันยาวมาซะนี่นะ ป้าก็อีบอกวิธีดึงมันลงเนาะ ดึงปลายมันลง ขยับ ขยับให้มันถี่เข้าหากันเนาะ เอาอันยาวๆ สั้นใส่แล้วก็อันยาวๆ ใส่เด้อค่ะเด้อ นี่อันยาวๆ ใส่นี่ ใส่ มันอีโอบมาทางข้าง มันอีเฮ็ดให้บ่โวบ่เว้าทางข้างเนาะ แล้วก็เอาอันยาวๆ ซะนี่ใส่ สั้นเดยาวเด ป้าก็อีโค้งซ่าๆ เนาะ เฮ็ดไปซ่าๆ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ดึงบาดแรกให้แน่น เอาโป้มือนี้กดไว้ กดไว้ซะนี้เนาะ แล้วก็มาดึงบาดที่สอง ปึ๊บ ซะนี้มันก็แน่นแล้วค่ะ มันบ่เห็น มันบ่ล้มเนาะ มันบ่ล้มเด้อ อันเฮาดึงครั้งแรกนี่ให้แน่น บางคนนี้ดึงไปแน่นปานใดแล้วมาปล่อยมือเนาะ มันปล่อยมือ ปล่อยโป้มือบ่เอานั่นไว้ มันก็อีเฮ็ดให้หมายออกมาแล้วมันบ่แน่นเนี่ย บางคนดึงปึ๊บแน่นจ้าง แน่นจ้าง แน่นจ้าง แล้วปล่อยเนาะ ปล่อยแล้วมาดึงซะนี่มันก็บ่ล้ม มันก็มาซะนี่จ้อยเนี่ย มันก็อีออกมาซะนี่จ้อยเด้อ เพราะฉะนั้นเฮาต้องดึงครั้งแรกนี่ปึ๊บอย่างนี้แล้ว เฮาเอาโป้มือนี่กดไว้แบบนี้เด้อ กดเชือกอันที่เฮาดึงนะ แล้วเฮาก็มาดึง ดึงปึ๊บ ปึ๊บ ซะนี่มันก็แน่นแล้วค่ะเนี่ย แน่นแล้ว อย่าไปอันดึงจนพอแฮงแล้วมาปล่อยมือ บ่เอาโป้มือบีบไว้มันก็หมายออกมาคือเก่าเด้อค่ะเด้อ มันบ่แน่นเนาะ อีดึงจนหน้ามือแตกก็บ่แน่นค่ะ คันถ้าบ่เฮ็ดแบบนี้เนาะ เนี่ย ดึงปึ๊บ กดเอาโป้มือนี่กดไว้เลยปึ๊บ อย่างนี้เนาะ นี่ ตัวนี้ มันอีแน่น แน่น แน่นเบิดเลยนะคะเนี่ย แล้วก็โค้งมันลง เฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็โค้งมันลง บางคนนี้อันเฮ็ดเนาะ บางคนเฮ็ด เฮ็ดเอาใส่แบบนี้แล้วเนาะ แล้วก็ดึง ดึง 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 แล้วนี่ก็ดึงแล้วหมายมัน มันบ่เอาโป้มือบีบเนาะ กำไว้ซะนี่ มาดึง เฮ็ดจั่งใดมันก็บ่แน่นค่ะ เนาะ เพราะฉะนั้นให้เฮ็ดแบบป้าเฮ็ดนี่เด้อ ที่เฮ็ดให้มันแน่นๆ มันบ่หลุดออกมาเนาะ ดึงปึ๊บ ซะนี่ นี่ มันอีแน่น บ่มีการหลุดลงมา หลุดลงมาเลยเด้อเนาะค่ะเนาะ เอาใส่ปึ๊บ ดึง หัวทีเฮาก็กำไว้ซะนี่ก่อน หัวทีเฮาก็กำแบบนี้ก่อน แล้วดึงปึ๊บ โป้มือบีบปึ๊บ แล้วก็มาดึง แน่น แล้วก็ให้เรียงมาดีๆ บ่ให้มันเบี้ยว บางคนดึงทางมาทางนี้หลาย มันก็อีเลี้ยวมาทางนี้เนาะ ถ้ามันเลี้ยวมาเด้ เฮาก็ค่อยๆ บิดมันขึ้นไปเด้อ ให้มันอยู่ตรงกลางซะนี่ดีๆ แล้วก็ปึ๊บ โอ้ เป็นหวัด เสียงบ่ดีปานใดเด้อค่ะเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ ป้าเป็นหวัด ฝนเนาะ ย้อยเด อากาศเย็นเด ก็เลยเป็นหวัด มื้อนี้ได้เท่าใดแล้วเนาะ นับเบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ 10 เนาะ ได้ 10 ลูกแล้ว เฮาจับซะนี่เด้อค่ะเด้อ เอาข้างขวาจับนี่ นี่ จับลง งอลงมาหลายๆ งอมาหลายๆ แล้วก็กำไว้ เนี่ย จับงอมาหลายๆ แล้วเฮาก็เอาอันยาวๆ ใส่เนาะ อันที่ 10 แล้วให้งอลงหลายๆ เนาะ บ่ต้องหาย้านมันหักเด้อค่ะเด้อ ถ้าย้านมันหัก มันบ่หัก แล้วเฮาก็กำไว้แน่นๆ ปึ๊บ นี่ เฮาเริ่มงอตั้งแต่อันที่ 10 อันที่ 9 อันที่ 10 นี่เริ่มงอเลยจ้ะ มันก็อีได้งอ เนี่ย อีโค้งงามเนาะ คันมันมื่นเนาะ มันมื่น มันเอามือจุ่มน้ำได้เด้อค่ะเด้อ ถ้ามือเฮาจุ่มน้ำมันอีเฮ็ดให้มันบ่ลื่น บ่หลุดลงมา แล้วก็พยายามอันเฮ็ดให้เชือกให้มันซิดกันเข้าไว้ ให้มันซิดกันเข้าไว้แบบนี้ อย่าให้มันนั่น แล้วก็เอามือนี้ เอามือนี้ ดันขึ้นแบบนี้ ดึงลง มันดึงลง พอได้ 10 อัน 11 12 13 อัน แล้วก็มันดึงลง เฮ็ดปอยใดก็ดึงลงทุกเทื่อทุกเทื่อเนาะ ดึงแล้วก็กำ มือนึงก็กำให้มันแน่นไว้ เอาหลังเทื่อลืมโค้งป้าก็ซอดเอาเนาะ เพราะว่าเชือกมันสั้นแล้วเราสาวได้ง่ายเนาะ แค่ไม้มันอ่อนอยู่ก็บ่ต้องหาจุ่มน้ำเฮิงเนาะ นี่สั้นเลย อันสั้นๆ เอาไว้ใส่สุดท้าย พอเสียกอีสั้นเราต้องนับเบิ่งว่าหยังจักอัน ถ้าเสียกเฮาสั้นเฮาใส่ 19 อันก็ได้เด้อเนี่ย ถ้ามันห่างเนาะ ห่างลงมาลงมาแบบนี้ ให้ฟ้าวดันขึ้นก่อนเด้อ อย่าฟ้าวเฮ็ดต่อเนาะ ถ้าเฮาเฮ็ดต่อไปเรื่อยๆ มันก็อีดึงขึ้นยากนะ ดึงขึ้นแบบนี้ เฮาก็โยกขึ้น ปึ๊บ มันก็อีเข้ากัน นับเบิ่งก่อนเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า สอง 18 19 20 ยังไม่สองอันเนาะ อันนี้อันที่ 19 ถ้าด้ามน้อยๆ มันอีเฮ็ดยากเนาะ เอาด้ามใหญ่ๆ พอดีกำลังเหมาะมือนะ เฮ็ดง่ายเนาะ 20 อยากเฮ็ดอันงามๆ คือป้าก็ให้เฮ็ดแบบเดียวกันนี้เด้อ เนี่ย ถ้ามันยาวออกมาเนาะ ถ้ามันยาวออกมา ทันเฮาดันซะนี่บ่ขึ้น เฮาก็เอามีดดันขึ้นได้เด้อค่ะเด้อ คันมันมีฮอยนูนๆ เด้ เฮาก็เอาด้ามมีดนี่ตำลง แล้วก็ขึ้นแบบนี้ อันโยขึ้น มันก็อีซิดกัน แล้วก็ทางกลางมันก็อีบ่โค้ง บ่เว้าเนาะ เฮาใส่อันยาวมาไว้เนาะ มันอีบ่เป็นผัก ถ้าเป็นผักแล้วยู้บ่ค่อยขึ้นเด้อ ถ้ามันเป็นผักเนาะ แล้วก็มันแป๋งขึ้น ตูดขึ้น มันก็ขึ้นเนาะ มันมื่นเนาะ คันเฮ็ดเป็นแล้วก็อีฮ้อง โอ้ เฮ็ดจั่งนี้เนาะ ง่ายเนาะ ที่คลิปอื่นที่เขาเฮ็ดให้เบิ่งมัน เขารวบรัดขั้นตอนเนาะ มันเฮ็ดนำยาก แต่ของป้านี่ป้าเฮ็ดให้เบิ่งทุกขั้นตอนเด้อค่ะเด้อ โอ้ย เสียกเกือบสั้น เสียกแก็บสั้น ถ้ามันสั้นเราก็เฮ็ดจัก 18 ลูกก็พอ บ่ต้องหาเฮ็ด 20 เนาะ